ยินดีต้อนรับสู่ InnoVibe Thailand พื้นที่แห่งแรงบันดาลใจและความรู้สู่อนาคต วันนี้เราขอนำเสนอ เก้า คำพ่อสอนที่จะช่วยเติมเต็มพลังใจ ให้แง่คิดและเปิดมุมมองใหม่ให้กับคุณ คำสอนที่มีค่าจากพ่อ สามัคคีคือพลัง ความสามัคคีนั้นอาจหมายความถึงเห็นชอบ เห็นพ้องกันโดยไม่แย้งกัน ความจริงงานทุกอย่างหรือการอยู่เป็นสังคม ย่อมต้องมีความขัดแย้งกัน ความคิดต่างกัน ซึ่งไม่เสียหาย แต่อยู่ที่จิตใจของเรา ถ้าเราใช้หลักวิชาและความปรองดองด้วยการใช้ปัญญา การแย้งต่างๆย่อมเป็นประโยชน์ หากมีรากฐานของความคิดอย่างเดียวกัน รากฐานของความคิดนั้นคือ แต่ละคนจะต้องทำให้บ้านเมืองมีความเป็นปึกแผ่น พระราชดำรัส พระราชทานแก่ผู้เข้าเฝ้า ฝ่าละอองธุลีพระบาท เพื่อรับพระราชทาน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พระองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า ความสามัคคีไม่จำเป็นต้องหมายถึงการที่ทุกคนต้องคิดเหมือนกัน แต่เป็นการที่แม้มีความคิดเห็นต่างกัน เราก็ยังสามารถทำงานร่วมกันได้ การอยู่ร่วมกันในสังคม ไม่ใช่เพียงการเห็นพ้องต้องกันทุกเรื่อง แต่คือการเปิดใจรับฟัง ใช้ปัญญาในการหาทางออก เพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกัน นี่คือความหมายของสามัคคีคือพลัง ที่จะทำให้บ้านเมืองมีความมั่นคง ยั่งยืน สร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับประเทศไทยของเราครับ InnoVibe Thailand ขอบคุณที่รับชม มาร่วมกันส่งต่อแรงบันดาลใจดีๆสู่สังคมของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ